ค่ะก็เมื่อกี้ก็เมื่อกี้เป็นบทฝึกนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการบรรยาย ในหัวข้อวิเคราะห์ผู้ฟังและการสร้างโครงเรื่องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะคะ ซึ่งท่านเคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันรายการโต้คารมทางไทยพีบีซีช่องสาม เป็นพิธีกรกิจกรรมของบริษัทกันตนา เป็นอาจารย์พิเศษวิชาวาทนิเทศคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นอาจารย์พิเศษวิชาสื่อสารการตลาดคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น ขอเรียนแนะนำอาจารย์บรรพต ฉายมุกดา ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราครับ สวัสดีครับ ชอบมากเลยครับห้องแบบนี้ จริงๆแล้วเรา อีกนิดนึงเราจะกลายเป็นบ้าน เอ เอส กันแล้วนะครับเนี่ย นะครับเราก็จะมีครูมาสอนมีครูมาฝึกเมื่อสักครู่นี้บทฝึกอะไรครับพวกเรา ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เหมือนที่เราเตรียมไว้เลยไหม เป๊ะ ทุกอย่างใช่เลยไหมครับ ที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับเรา เราเป็นเฟรชชี่หมดไหมครับ อย่าถามอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่รู้ดูจากหน้าอาจารย์เหมาเป็นเฟรชชี่หมด นะครับเราจะรู้ทันทีไอ้พวกเฮเนี่ยไม่ใช่ นะครับและไอ้พวกที่แบบเฉยๆก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนี่ครับชีวิตก็ดูงงๆมึนๆนะครับพี่ก็บอกไปแล้วว่าอาจารย์เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวฝาก เจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานดูโปรเจคเตอร์ให้อาจารย์หน่อยขอปรับ ให้ให้ชัดอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอาจารย์ไม่แน่ใจว่าจอมันไกลหรือเรานั่งห่าง เหรอครับมันเป็นที่เขาปรารถนาดีนะครับ ครับ อันนี้เป็นระบบไฮดรอลิก สั่งการด้วยเสียงถอย ภาพจะถอยทันที กลับคืนเนี่ยมันจะซูม น่าจะเป็นเรื่องโฟกัสนะครับเรื่องแสงไม่มีปัญหาครับฝ้ายน่าเป็นเรื่องโฟกัสเราปรับตรงไหน มันควรจะคมกว่านี้โฟกัส ครับตอนนี้เราลุ้นจอหมุนกันยังรู้สึกว่าตกลงผมไม่ได้ใส่แว่นหรืออะไรกันแน่นะครับ ระหว่างนี้ชื่อที่อยู่ตรงหน้าพวกเราคือชื่อชื่อเล่นใช่ไหมครับชื่อเล่นนะครับที่จะมีคนที่เกิดขึ้นอ่ะอาจารย์ถามตอบเพิ่มเติมครับอาจารย์ได้รับมอบหมายให้มาคุยในหัวข้อนี้นะครับโอเคขึ้น เหตุผลที่พวกเราเลือกเข้ามาในโครงการนี้เหตุผลคืออะไรครับ พัฒนา พัฒนาศักยภาพ มาเองหรือเพื่อนบังคับ ฝ้าย นะครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์คุยกับใครว่ารู้สึกจะคุยกับเมียมานะครับบอกว่าจริงๆแล้วพวกเรารู้หรือเปล่าครับว่าใครที่มีต้นทุนเรื่องพวกนี้ ไอ้ที่เรากำลังมาทำอะไรที่ทรมานกับชีวิตอยู่ นะครับใครที่มีต้นทุนด้านนี้เวลาจบไปอ่ะ เรามีสิทธิ์และมีโอกาสเรียกเงินเดือนได้สูงกว่าชาวบ้าน ใครที่เคยรู้มาก่อนไหมครับหรือก็แค่ว่าเออมันก็ไม่น่าจะเลวร้ายอะไรนี่หว่าก็มาลองเรียนเรียนดูอบรมดูเผื่อจะมีอะไรดีขึ้นแต่เผื่อเจอคนรู้จักแต่ถ้าเกิดพวกเราทำได้นะครับแล้วถ้าเกิดพวกเรามีทักษะภาษาอังกฤษเรียกเก๋ๆว่า skill ถ้าเรามีทักษะด้านนี้ มันติดตัวเราไปนะครับเอาใกล้ตัวก่อนไอ้เวลาที่เรา present ในห้องอ่ะ บางวิชามี present หน้าห้องไหม และเราจะเจอปัญหาเดิมๆที่อาจารย์สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยก็รู้สึกว่าเดิมๆคือ คนทำไม่ใช่คน present คนที่ present ไม่ได้ทำโดยให้เหตุผลว่ากูทำแล้วมึงแหละ present และคน present ก็บอกเออโอเคมึงทำมาแล้วกันให้กู present อะไรก็มาแล้วกัน สคริปต์เนื้อหาเนื้อเรื่องจึงมีปัญหา และเวลาที่เรา present ด้วย PowerPoint เราก็เลยยัดทุกอย่างที่เราไม่ชัวร์ลง PowerPoint ถึงเวลาปุ๊บเราก็อ่านตาม PowerPoint เวลาพูดเราก็พูดตาม PowerPoint คนที่อยู่ด้านข้างก็หันมอง นะครับรายงานเรื่องประชาคมอาเซียนอ่านหมดเลยครับ ปัญหามันจะเกิดขึ้นทักษะนี้ใกล้ตัวคือมันจะพัฒนาเราการนำเสนอของเราจะดูสนุกขึ้นไม่ต้องกังวลอะไรหรอกครับตัวเองนะจะได้ไม่เบื่อนะครับแล้วก็หัวข้อที่อาจารย์รับผิดชอบในวันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ผู้ฟังและการสร้างโครงเรื่องการสร้างโครงเรื่องมันจะเป็นตัวบอกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรพูดกี่นาทีพูดกี่วันแล้วเราจะพูดเรื่องอะไร นะครับเมื่อวันไหนนะที่เราเป็นวันแรกของโครงการวันเสาร์เราอบรมเรื่องอะไรมาครับ แนะนำตัวเองเบสิก ใช่ไหมครับเราก็ได้มาหมดแล้วแต่ก็อย่างที่บอกครับอาจารย์ไปแวบๆส่องๆดูก็พบว่าสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะพูดเหมือนกับสิ่งที่เราพูดจริงในห้องเมื่อสักครู่นี้ไหมครับ มีคำว่าสวัสดีกับขอบคุณที่เหมือนกัน นอกนั้นกูพูดอะไรของกูออกมาก็ยังงงๆอยู่นะครับอาจารย์ไปทันดูเพื่อนเราที่มาจากจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ นะครับทันพอดีนะครับก็ไม่กล้าไปอยู่ตรงนั้นพี่ๆก็บอกอาจารย์เข้ามาสิคะเข้ามาสิเกรงว่าเข้าไปแล้วบรรยากาศมันจะไม่สนุกเหมือนเคยอาจารย์ก็เลยมาเกลือกกลั้วอยู่ในห้องนี้ดีกว่านะครับอยู่เฝ้าหมอที่นิสิตดีกว่าสนุกกว่าเยอะนะครับเหตุผลต่างกรรมต่างวาระเราอยากเข้ามานะครับทีนี้โดยเงื่อนไขเวลาเนี่ยอาจารย์มีเวลาอยู่ไม่เยอะนักนะครับตัวอาจารย์มีทั้งคืนนะครับแต่ตัวพวกเราเนี่ยเกรงว่าจะมีปัญหาถ้ามันดึกกว่านี้เหตุผลในการมาไม่เหมือนกันสิ่งที่ท่านคาดหวังในหลักสูตรนี้จึงไม่เหมือนกัน บางคนมาเพราะเพื่อน บางคนมาเพราะว่าตัวเองมีปัญหา บางคนมาเพราะว่าอยากจะรู้ว่าของใหม่ๆเป็นยังไงบ้าง นะครับผมเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านการพูดมาก่อนและผมก็ไม่เคยเข้าวงการเข้าอบรมอะไรตอนสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ว่าผมไม่สนใจนะครับมันไม่มี ถ้ามีเข้ามานานแล้ว แล้วตอนสมัยผมอยู่ม.ปลายเนี่ยผมเข้าไปแข่งประกวดโต้วาทีระดับประเทศ เพราะอาจารย์ให้เข้าไปแข่ง อยากไหม อาจารย์สั่งนึกออกไหมครับม.ปลายเธอต้องไป นึกในใจนะครับถามกูยัง แต่นึกในใจนะอีกทีนึงนะเราก็คิดว่าเฮ้ยทำกิจกรรมก็ดีไว้ไม่ต้องเรียนถึงเวลาก็ไปซ้อมไปซ้อม นะทำให้มันเป็นเด็กกิจกรรมใส่เสื้อโรงเรียนไปแข่งหารู้ไหมครับเรียนเหมือนเดิมซ้อมตอนห้าโมงเย็นเป็นต้นไปกลับบ้านสามสี่ทุ่ม กระดาษที่อยู่ในมือถือจนยับจนเยินท่องแล้วก็ไม่เข้าหัวโต้วาทีที่ผ่านมาโต้แล้วก็เสมอโรงเรียนข้างบ้านตลอดโต้กับสมิธโต้ยังไงก็เสมอแล้วทำไมโต้อันนี้มันต้องจริงจังขนาดนั้นวะ นะครับโต้ในนามโรงเรียนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากังวลมากอาจารย์ซ้อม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  ซ้อมซ้อมจนมีความรู้สึกว่ากระดาษไม่ต้องเอาขึ้นเวทีก็ได้ทำไมเป็นผมล่ะ เวลามีใครถามครับว่าอาจารย์ครับวิธีแก้ประหม่ายังไงประหม่าเกิดจากอะไรประหม่าไม่หายขาด พวกเราประหม่าอยู่ไหมครับสบายใจได้ไม่หายขาดครับ นะครับคนเราจะประหม่าต่อเมื่ออะไรครับพวกเรา มันตื่นเต้นอ่าดีครับแต่ถ้าเราเก่งขึ้นเราผ่านการอบรมมาแล้วเราต้องรู้ครับว่าเราจะตื่นเต้นก็ต่อเมื่อเรา ไม่พร้อม ไม่พร้อมเรื่องอะไรครับ หัวข้อไม่ชำนาญไม่รู้ว่าพูดกับใครสถานที่เปลี่ยนไปเอาแค่สามเรื่องเราจะตื่นเต้นทันที พูดเรื่องเดิมทุกวันทุกวันทุกวัน มีปัญหาเรื่องการพูดไหม สบายครั้งแรกอาจจะตื่นเต้นครั้งที่สองนิดหน่อยสามสี่ห้าเริ่มเบื่อการพูดตัวเอง แต่บอกเฮ้ยนายพูดดีมากเลยเดี๋ยวเราเชิญนายไปพูดที่คณะประมง พูดให้ใครฟัง ก็นี่แหละทุกชั้นปีเลย พวกเราจะงานเข้าแล้วกู แล้วมันจะฟังเราเปล่าวะมันจะนู่นนี่นั่นตื่นเต้นอีก เห็นไหมครับเปลี่ยนที่มีปัญหาเปลี่ยนเรื่องมีปัญหาเปลี่ยนคนฟังมีปัญหาแต่ถ้าเกิดเราซ้อมบ่อยๆเราแม่นบ่อยๆเราก็จะพบว่าไม่ว่าเราจะคาดหวังอะไรนะครับเราก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้นี่อาจารย์ก็เตรียมโครงเรื่องอาจารย์มาอาจารย์ก็วิเคราะห์ผู้ฟังมาแต่ถ้าอาจารย์ไม่รู้ว่าผู้ฟังคิดอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อกันได้ยังไงนะครับเป็นส่วนของการวิเคราะห์ผู้ฟังหนึ่งคนหนึ่งคำตอบ สิ่งที่ท่านคาดหวังในหลักสูตรการอบรมนี้ท่านคาดหวังอะไรไม่ต้องเดา ไม่ต้องอธิบายคือเนื่องจากผมเนี่ยมีปัญหาหยุดเลย สั้นๆเราคาดหวังอะไรกับกิจกรรมในช่วงสัปดาห์ สุดยอดนี้ ครับ เห็นนะสั้นๆแล้วตอบมาโชว์ศักยภาพของนิสิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เราจะไม่ได้ยินคำตอบว่า อ๋อ ก็ดีกว่าอยู่บ้านนะคะ ได้ฝึก เขาเป็นหลักนะครับในฐานะที่ไกด์นั่งหน้านะครับ ไกด์รับไมค์ครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนคนนี้ครับ เสียสละผู้หญิงไม่เป็นไรอยู่แล้วไกด์เนาะโอเคนะครับคาดหวังอะไรครับ ไม่ต้องลุกขึ้นยืนนั่งตอบนี่แหละ เล่นหรือโยนครับ คนแรกเราควรจะเล่นก่อนนะครับให้ดูเป็นดวงตาคนแรกคาดหวังอะไรครับที่เราตัดสินใจเข้ามาในหลักสูตรนี้ครับอบรมครับ
อยากพูดให้เป็นแล้วก็คล่องแคล่ว
อยากพูดให้คล่องครับ เขาเล่าแล้ว
ได้พัฒนาบุคลิกภาพค่ะ แล้วก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น
ครับครับ
อยากกล้าแสดงออกแล้วก็พูดที่มีสาระมากกว่านี้
โอ้สนใจเรื่องรูปการของเราแล้ว
มีทักษะในการพูดที่ดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นครับ
ทุนเดิมท่านก็พอมีอยู่นะ
จัดลำดับการพูดให้ถูกต้องอะค่ะ
อืมหนูจะมีปัญหาเรื่องการใช้มือแน่นอน
อยากมีอยากพัฒนาการพูดของตัวเองเพื่อใช้ในปัจจุบันและอนาคตครับ
ใช่ไหม อ๋อ โอเคครับ
อยากเป็นพิธีกรค่ะ
ดีมากครับเรียนพิธีกรเยอะครับ
ความกล้าเรามีอยู่แล้วแต่อยากพูดให้ถูกต้องค่ะ
เยี่ยม
อยากพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ให้ตัวเองมีทุนรองมากกว่าคนอื่น
ให้ตัวเองมี
มีทุนรอนมีอะไรที่พิเศษอะเวลาไป
ทุนรอน ใช่ไหมโอเคครับเพิ่มต้นทุนให้กับตัวเอง
อยากพัฒนาบุคลิกภาพตัวเอง
ดีครับ
อยากพูดเป็นครับ
อือฮึ
อยากพัฒนาทักษะการพูด
อือฮึ
อยากมีความมั่นใจในการพูด
อืม
ลดอาการตื่นเต้นทุกครั้งที่จะพูด
อืม
พัฒนาทักษะการพูดแล้วก็เพิ่มความมั่นใจครับ
ครับ
ทั้งหมดรวมกันครับ
ดีมากครับเป็นไกด์ใช่ไหมครับฝากฝากวิธีไกด์ฝากวิธีไกด์พวกเราครับสิ่งที่เจอกันอยู่เยอะๆบ่อยๆเนี่ยนะครับสไลด์อาจจะดูไกลไปนิดนึงแต่ว่าวันนี้ในช่วงครึ่งชั่วโมงสั้นๆอาจารย์ไม่ได้หลีกที่สไลด์จะต้องจดต้องอะไรทุกอย่างในโลกนี้จะมีคนอยู่สี่ประเภท ประเภทแรกนะครับคำว่าประเภทในที่นี้คือเรื่องของการรับรู้นะครับประเภทแรกก็คือคนที่ไม่รู้อะไรเลยประเภทที่สองคนที่รู้หลัก